เปิดประวัติครูอุ้ม ครูผู้ช่วยเหลือ น้องเตย จนได้เงินบริจาคทะลุ ห้าจุดเก้า ล้าน เรียกได้ว่าเป็นอีกหนึ่งเรื่องราวบีบหัวใจ เมื่อผู้ใช้ TikTok แอท แอส ครู แมมแพด ซึ่งเป็นคุณครูท่านหนึ่งได้ออกมาโพสต์คลิปหลังไปเยี่ยมบ้านของน้องเตย เด็กนักเรียนหญิงชั้นอนุบาลสองวัยสี่ขวบรายหนึ่งก่อนเห็นชีวิตความเป็นอยู่ถึงกับจุกอก ต้องเลี้ยงดูยายตาบอดเพียงลำพัง และทำงานบ้านเองทุกอย่างก่อนอาสาขอเป็นสะพานบุญให้ ต่อมาได้มีแต่ละหน่วยงานได้เข้ามาสอบถามถึงความเดือดร้อนของยายหลาน รวมถึงความต้องการของครอบครัว เบื้องต้นหน่วยงานราชการจะให้ความช่วยเหลือตามที่ระเบียบของทางราชการกำหนด ส่วนภาคเอกชนในพื้นที่ได้มีร้านเฟอร์นิเจอร์ใจบุญเข้ามาช่วยปรับปรุงที่พักอาศัย ล่าสุด ครูอุ้ม คุณครูของน้องเตยเปิดเผยว่ายอดปิดบัญชีล่าสุดคือ ห้าล้านเก้าแสนบาท โดยผู้ใหญ่หลายภาคส่วนในท้องถิ่นร่วมกันดูแลเงินบริจาค ซึ่งมีคณะกรรมการในชุมชนเป็นผู้ดูแลให้คุณยายในส่วนของที่อยู่อาศัย และมีภาครัฐเข้ามาดูแลในส่วนตรงนี้ โดยแบ่งเป็นสองส่วนคือ หนึ่ง เงินจำนวน สี่ ล้านบาทให้น้องไว้ดำรงชีพเมื่อบรรจุนิติภาวะ สอง เงินจำนวน หนึ่งจุดเก้า ล้านบาทให้คุณยายเพื่อดำรงชีพ สำหรับประวัติครูอุ้ม มีชื่อจริงว่า พัชรินทร์เอสตี อายุ สามสิบสี่ ปี จบการศึกษาจากมหาวิทยาลัยราชภัฏบุรีรัมย์และมหาวิทยาลัยเกษมบัณฑิตสาขาธุรกิจการบินแอร์ไลน์ Business เข้ารับราชการครั้งแรกที่โรงเรียนบ้านจอนเข้มาก อำเภอประโคนชัย จังหวัดบุรีรัมย์ ปัจจุบันรับราชการครูสังกัดสพปบุรีรัมย์เขตสองที่โรงเรียนบ้านมะขามทานตะวัน อำเภอห้วยราช จังหวัดบุรีรัมย์โดยสอนระดับชั้นอนุบาล ซึ่งเธอเป็นครูที่ทุ่มเทในหน้าที่เป็นอย่างมาก ไม่ว่าจะเป็นด้านการเรียนการสอน กิจกรรมต่างๆของโรงเรียน รวมถึงปรับปรุงสถานที่เรียนพร้อมทั้งสื่อการเรียนการสอน ทั้งนี้ครูอุ้มยังชอบอัปโหลดคลิปความน่ารักของเด็กๆทาง เฟซบุ๊ก ห้องเรียนอนุบาลยุคใหม่ครูอุ้ม และ TikTok แอท แอส ครู แมมแพด เพื่อสร้างรอยยิ้มให้กับผู้ที่เข้ามารับชม นอกจากนี้ ครูอุ้มยังเปิดเพจร้านค้าที่จำหน่ายผ้าไทย ในชื่อเพจว่าผ้าไทยยุคใหม่ by ครูอุ้มอีกด้วย